ก็ท่านเนี่ย นี่นะ ท่านเนี่ยมาหาถึงบ้านเลยนะครับผม ท่านเนี่ยจะมาบอกว่าท่านเนี่ยหายดีแล้วนะพี่ๆ
ดูแมวขึ้นมานั่งเลยนะ ก็เหมือนท่านเนี่ยจะชอบแมวด้วยนะพี่ๆเนี่ยก็ แต่ว่ากูหนึ่งเวหรือว่าเนี่ยคุยใช่ป่ะ ท่านเนี่ยจะกลับแล้วนะพี่ๆนะ ก็ เป็นลูกเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็นี่เนี่ยผมก็มาบ้านพี่เบสนะครับผม นะแต่ว่าพี่เบสเนี่ยออกไปซื้อของครับผมที่ตัวอำเภอนะ ตัว อำเภอนะครับผมนะ ก็ ผมเนี่ยมานั่งเล่นนะครับผม แล้วก็เหมือนผมเนี่ยจะเจอใครไม่รู้นะพี่ๆมายืนอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสาวลับแลนะครับพี่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าท่านเนี่ยมาทำอะไรนะครับผม นะ ก็ยืนรออยู่ตรงข้างหน้านั่นเลยนะครับผม นะโอเคครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเข้าไปหาท่านแล้วก็จะถามว่า ท่านเนี่ยมาทำอะไรนะครับ ไปโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยมา เข้าไปหาท่านกันเลยครับผม นี่นะพี่ก็ท่านเนี่ย นี่นะ ท่านเนี่ยมาหาถึงบ้านเลยนะครับผม นะแต่ว่าผมจะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยรู้จักบ้านผมได้ไงนะ ก็ผมไม่รู้ว่าท่านเนี่ยมาทำอะไรนะ มี เรื่องหรือว่ามีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมเนี่ย ก็จะตั้งกล้องเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านนะแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเรียกท่าน ขึ้นมาข้างบนนะครับผม นะให้ไปนั่งในเปลนะ นี่นะ อ่า นี่นะครับผมไป อืม นี่นะพี่ๆ ก็ ผมเนี่ยได้ไปถามท่านแล้วนะว่าท่านเนี่ยมาทำอะไรนะ ก็ท่านเนี่ยจะมาบอกว่าท่านเนี่ยหายดีแล้วนะพี่ๆนะ ท่านบอกว่าท่านหายดีแล้วนะครับ ท่านก็มาบอกแค่นี้นะ ก็ท่านเนี่ยก็อยากจะมาเที่ยวหาด้วยนะ เนาะ นี่ก็เหลือเหรอ ก็ผมถามว่าท่านเนี่ยมาคนเดียวเหรอพี่ๆ ก็ผมบอกใช่นะเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปพูดคุยกับท่านนะ แต่ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยรู้จักบ้านผมได้บ้านพี่เบสได้ไงนะ นี่นะ โอเคนะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะไป พูดคุยกับท่านนะ แต่ว่าท่านมาเนี่ยผมไม่รู้นะ ก็ไม่มีอะไรจะให้ท่านเลยนะ แต่ผมเนี่ยจะกลับไปดูที่บ้านพี่เบสนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่พอจะให้ท่านได้นะ มีพวกผักหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปหาแล้วก็นำมาให้ท่านนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอ นั่ง ไปนั่งคุยกับท่านก่อนนะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปนั่งคุยกับท่านเลยครับ
เลยมาเย่โลนึงไม่ได้เนาะ อืม แต่เนี่ยเย่อยู่ได้ใช่ปะล่ะ อืม น้องเนี่ย เนี่ยอ่ะ มันเป็นจะอ่านในบ้าน ก็ผมถามท่านนะว่าท่านเนี่ยกินข้าวยังไงพี่ก็ ท่านเนี่ยกินแล้วนะครับผมนะ ก็ที่ท่านมาเนี่ยก็แค่จะมาบอกว่าท่านเนี่ยหายดีแล้วนะครับผม นะ ในเคสลูกเอาน้องไม่เหมือนกัน อืม ก็ผมก็ถามท่านว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมก็ท่านไม่มีนะ ท่านบอกว่าไม่มีนะครับผมนะ ก็ท่านมาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าท่านจะมานะที่ผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับผม และไม่ใหญ่ๆเหี่ย ท่าน ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยพูดไทยได้หรือเปล่านะหรือว่าฟังไทยได้หรือเปล่านะครับผม นะ แต่เหมือนแต่ว่า ตอนมี พี พี เอส เนี่ยก็บอกนะว่า สาวลับแล ก็แบบว่าเหมือนจะพูดได้พูดไทยได้แล้วก็แบบว่า ฟังออกนะพี่แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าได้หรือเปล่านะแต่ผมเนี่ยก็จะ ลองคุยกับท่านนะ ไม่รู้ว่าท่านจะฟังออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะคุยแบบว่าเลี่ยงบ้างไทยบ้างนะครับผมนะบางคำเนี่ยบางทีเนี่ยท่านอาจจะฟังไม่ออกหรือว่าอะไรนะครับ นะ อืม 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 ดูแมวขึ้นมานั่งเลยนะ ก็เหมือนท่านเนี่ยจะชอบแมวด้วยนะพี่พี่ หมึกได้เหรอชอบไหม อืมก็ชอบนะครับผมนะผมถามว่าชอบไหมก็เหมือนท่านเนี่ยจะฟังออกด้วยนะ ท่านก็พยัก พยักหน้านะพี่พี่ เหมือนเหีย เหมือน อากาศเป็นลม อ๋อนะ อืม แล้วท่านจะกลับตอนไหน อืม พอผมถามว่าท่าน ท่านเนี่ยจะกลับตอนไหนนะพี่ก็ท่านบอกว่า อีกสักแป๊บหนึ่งท่านก็จะกลับแล้วนะพี่ นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าที่บ้านพี่เวียนเนี่ยมีของกินหรือว่าพวกผักหรือว่าพวกผลไม้หรือเปล่านะพี่ นะถ้ามีก็ดีนะผมเนี่ยจะได้ ให้ของกับท่านด้วยนะพี่พี่ นะเพราะท่านมา ก็ไกลมากเลยนะครับผมนะ จะได้แบบว่า ให้ของ ติดไม้ติดมือท่านกลับไปนะครับผมนะ อ๋อไม่ตา อืม หายดีแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรนะ อืมแล้วแบบว่ายี่กันไหมล่ะเนี่ยพวกเกี่ยวใช่ไหม อืม ก็เขาลางเนี่ยอย่า อยู่เรื่อยๆอยู่ว่าอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะ เพราะเดี๋ยวจะเป็นอันตราย บางทีเนี่ย ถ้าไปคนเดียวเนี่ยถ้าเราเป็นอันตรายเนี่ยเราจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นไม่ได้นะ อืม ก็ผมเนี่ยได้บอกท่านแล้วนะว่าถ้าไปไหนมาไหนนะอย่าไปคนเดียวนะครับผมนะ ถ้าแบบว่า เกิดอันตรายเนี่ย ถ้าเราจะ ขอความช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่ได้นะครับผมนะเพราะว่าไม่มี ใครได้ยินเรานะถ้าเราไปคนเดียวแบบไกลๆเนี่ย ก็ จริงๆเราอาจจะไม่ได้กลับมาในเมืองหรือว่าในบ้านนะครับผมนะถ้าเราไปป่าคนเดียวนะครับ นะเพราะว่าในป่าเนี่ยโจรมันเยอะด้วยนะพี่พี่ที่เช็คกันเนี่ย นะแล้วก็ไม่ได้นะเช็คอะโจรเยอะ อืม แล้วถ้าไปเนี่ยก็ แบบว่าตูนเวหรือว่าเนี่ยคุยใช่ละ เรียกพี่หรือว่าเรียกใครก็ได้คนในเมือง นะ ก็ผมได้บอกนะว่าถ้าจะไปไหนมาไหนเนี่ย ให้เรียกคนในเมืองหรือว่าเรียกพี่หรือว่าเรียก ใครก็ได้นะ ให้ไปเป็นเพื่อนนะอย่าไปคนเดียวเด็ดขาดนะครับผม พี่เสีย อืม อืม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ไปดูนะครับผมว่าบ้านพี่เบนมีพวกผักหรือว่าผลไม้อะไรหรือเปล่านะจะได้ให้ท่านเนี่ย นำกลับไปติดไม้ติดมือเล็กน้อยนะครับผมนะ ที่ผมยังเลี้ยงมีไปดูนะ ไปดูว่า ไปซื้อเซ็นนะ ขอบคุณนะครับ ไปไม่ใช่
โอเคนะพี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ไปหาพวกผักให้ก่อนนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละนะครับผมนะไม่รู้ว่าในบ้านพี่เบนจะมีหรือเปล่านะครับ นะโอเคครับผมไปเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ไปหาผักให้กับท่านนะครับผมน่าจะได้ท่านเนี่ยมีของกลับไปติดไม้ติดมือนะครับผม โอเคครับผมไป โอเคนะพี่ นี่เลยนะ ก็เหมือนจะมีผักด้วยนะ นี่ เป็นผักกูดนะพี่พี่ ผักกูดนะ ก็ยังดีที่มีผักนะครับผมจะได้ท่านเนี่ยกลับไปแบบว่ามีของติดไม้ติดมือนะ มีผักกูด มีผักกูด แล้วก็มี พริกด้วยนะ พริกหยวกนะครับผมนะ ผมเนี่ยใส่ในถุงนี้เลยนะพี่ โอเคนะ ก็มีของเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ ก็ พวก คนในเมืองลับแลเนี่ยก็จะกินแต่พวก ผักนะครับผม ผักผลไม้นะ แต่ไม่รู้ว่าพวกท่านเนี่ยกินข้าวกันหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ นะ แต่ว่าผมเนี่ยจะนำพวกผักหรือว่าผลไม้เนี่ยจะ ฝากไปให้นะครับผมนะ จะไม่ได้เอาแบบว่าพวกข้าวสารหรือว่าอะไรไปให้นะพี่ๆไม่รู้ว่าท่านเนี่ยกินกันยังไงนะ โอเคนะครับผม นะเดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะนำไปให้ท่านเลยนะพี่ๆ ก็ของไม่ได้มีมากมีไม้นะ แต่ว่าผมก็ ให้ด้วยใจนะครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวผมเนี่ย เดี๋ยวไปนั่งคุยกับท่านอีกแป๊บหนึ่งก็จะ ให้ของท่านนะ ก็เดี๋ยว ท่านเนี่ยก็จะน่าจะกลับแล้วนะครับผมนะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเนี่ยไป นั่งพูดคุยกับท่านแล้วก็ให้ของท่านเลยนะครับผมนะ
เนาะ เดี๋ยว ก็โอเคคือดูแม่ น้องแล้วแม่ อันอ้อนเนี่ยถ้ามันมีเศษไม่ไรเศษเนี่ยอ้อนก็แม่ ก็ ได้ลูกแล้ว เดี๋ยวเลยนะ จะให้ผมซื้อให้ก่อนนะ เดี๋ยวผมอยากจะซื้อให้ท่านก่อนนะ เดี๋ยวถ้าท่านเนี่ยใกล้กลับมาเดี๋ยวผมก็จะค่อยให้ท่านนะครับผม นะ อืม ก็เดี๋ยวในนัมเบอร์ทางอย่างเดียวก็นะ ก็เดี๋ยวท่านต้องกลับไปอีกไกลนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ถ้าที่มีเนี่ยผมก็ให้ท่านได้แค่นี้นะครับผม นะผมก็ หาแล้วนะก็ไม่มีพวกผลไม้หรือว่าอะไรนะมีแต่ผักกูดกับพริกหยวกนะครับผมนะ ผมมาใส่รวมกันแล้วนะ เสียงนกร้อง ตามสบายมากเลยนะ อืม ได้ ก็ไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยใส่รองเท้ากันหรือเปล่านะแล้วผมเจอธุรกิจเนี่ยท่านเนี่ยจะไม่จะไม่ใส่กันนะครับผมนะไม่รู้ว่า ในเมืองหรือว่าอะไรเนี่ยมีรองเท้ากันหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเนี่ยถ้าลงไปในตัวอำเภอเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะซื้อรองเท้ามาให้ท่านนะครับผม แล้วก็มีพี่ เอฟ ซี เนี่ยบอกว่าให้หาเสื้อกะเหรี่ยงให้นะครับผมนะ แต่ว่าเสื้อกะเหรี่ยงเนี่ย ก็แพงอยู่นะครับผมนะแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องลงไปยัง ตัวอำเภอนะพี่ๆ นะ นะ ก็ ต้องลงไปไกลนะครับผมนะแล้วก็เสื้อเนี่ยก็ แพงอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องซื้อ เดี๋ยวถ้าผมลงไปเนี่ยผมก็จะซื้อผลไม้มาฝากด้วยนะครับ นะ โอเคนะพี่เดี๋ยว ท้ายล่ะ กลับมา อืมก็ท่านเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวท่านเนี่ยจะกลับแล้วนะพี่พี่ นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้ของกับท่านเลยนะครับผม อาจจะได้ท่านเนี่ยกลับไปนะแต่ว่าที่นี้เนี่ยห่างจากในเมืองเนี่ยก็ ไกลพอสมควรอยู่นะพี่พี่นะก็ไม่ใช่ว่าใกล้ๆนะ เดี๋ยว เป็นลูกเหรอ
โอเคนะ ท่านเนี่ยก็จะกลับแล้วนะ ท่านเนาะ ดี ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ เดินลงไปส่งท่านถึงนี่นะครับ เอาคนละเขาเนาะ ผมจะตั้งกล้องนะ ก็จะเดินลงไปส่งท่าน
อันนี้อ่ะ อ๋อพี่ครับท่านเนี่ยก็กลับแล้วนะครับผม
อ่ะ ฉันเนี่ยลงกลับไปแล้วนะ น่าจะกลับไปในเมืองแล้วนะพี่ๆ ไปแล้วผมน่าจะตามลงไปดูนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าท่านวับแบบว่าหายตัวหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ ท่านหายไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าท่านหายตัวหรือว่า เดินนะแต่ผมคาดว่าน่าจะหายตัวไปนะครับ ไปเดี๋ยวผมเนี่ย ก็ จะ ขอปิดคลิปไว้นะเพราะว่า ท่านมาเนี่ยแบบว่าผมไม่รู้เลยนะว่าท่านจะมานะพี่ๆนะ ก็แบบว่ามากระทันหันนะผมก็ไม่มีอะไรจะให้เลยนะก็ยังดีนะที่บ้านพี่เบนนะมี พวกผักอยู่นะครับผม ก็ยังมีพวกผัก ดีนะที่มีพวกผักนะพี่ๆนะยังมีของติดไม้ติดมือฝากกลับไปนะ ยังมีของฝากกลับไป นะครับ น่าโอเคนะพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปแล้วนะครับผมนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่ๆนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รับชมคลิปนี้จนจบคลิปเนี่ยผมต้อง ขอขอบคุณมากเลยนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ